ครับ สวัสดีครับ สำหรับใครที่เพิ่งเปิดมาเห็นคลิปวิดีโอนี้นะครับ เพจนี้นะครับเป็นเพจของหมอปุญสักลายมือเศรษฐีเพชรบุรีนะครับ การทำหน้าที่ตรงนี้เป็นการสักลายมือเศรษฐี เพื่อช่วยเหลือผู้คน เพื่อชี้แนะแนวทางให้ทุกคนเดินถูกทางตามหลักโหราศาสตร์ไทย และและตามตัวเลขและดวงดาว หากทุกท่านได้เห็นคลิปนี้และเพิ่งรู้จักกับเพจหมอปุญสามารถติดตามและศึกษาข้อมูลรีวิวหรือคลิปวิดีโอที่ลงไว้หน้าเพจและทาง YouTube TikTok ได้เลยนะครับ และที่สำคัญก่อนครับ ปาฏิหาริย์ย่อมเกิดจากสิ่งที่ทุกคนศรัทธา หากทุกคนได้ติดตามแล้วได้ศึกษาแล้วเกิดความศรัทธาเชื่อมั่นในตัวหมอปุญสักลายมือเศรษฐีนะครับ สามารถติดตามตารางการสัญจรได้ทุกจังหวัด และสำหรับใครที่ต้องการให้หมอปุญไปสัญจรที่ร้านที่บ้านที่กิจการของท่านสามารถ ทักมาติดต่อหรือโทรมาได้ที่เบอร์โทรที่แนบไว้นี้ได้เลยนะครับ ครับผมขอฝากนะครับในเรื่องของบทความดีๆก็แล้วกันนะครับ วันนี้ผิดรู้ว่าผิดถูกรู้ว่าถูกไม่โกหกใคร ผิดรับตามผิดถูกรับตามถูก นั่นเป็นการสร้างสัจจะบารมีครับผม วันนี้ขอฝากให้ทุกๆคนนะครับ ติดตามเพจแชร์คลิปนะครับ เพื่อเป็นสะพานบุญให้กับทุกๆท่านที่ยังไม่ได้รู้จักเพจที่ยังไม่ได้เคยติดตามนะครับ วันนี้ผมขอฝากไว้แต่เพียงเท่านี้ครับ สวัสดีครับ